ตอนนี้เราก็อยู่กับพลโทนายแพทย์สุทธจิต ลีนานนท์หัวหน้าศูนย์ศัลยกรรมผ่าตัดแผลเล็กผ่านกล้องชั้นสูงโรงพยาบาลพญาไท 2 สวัสดีคุณหมอค่ะ
ดีครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอให้คุณหมอช่วยอธิบายนิดนึงค่ะว่าถุงน้ำดีมีหน้าที่ทำอะไรคะ
ถุงน้ำดีมีหน้าที่กักตุนน้ำดี น้ำดีเราไม่ได้สร้างจากถุงน้ำดีนะครับน้ำดีเราสร้างจากตับแล้วก็ไหลลงมาที่ท่อน้ำดี
ค่ะ
ถุงน้ำดีเนี่ยมันจะเป็นติ่งอยู่ข้างๆท่อที่จะดูดเอาน้ำดีจากในท่อมากักตุนทำให้มันเข้มข้นขึ้นแล้วก็บีบตัว ช่วย เวลาเรารับประทานอาหารนะ
ค่ะ
ครับ
โรคนิ่วในถุงน้ำดีสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
แบ่งเป็น2กลุ่มครับ กลุ่มผิวขาวเนี่ย นิ่วในถุงน้ำดีส่วนใหญ่จะเกิดจากนิ่วคอเลสเตอรอลนิ่วในคนเอเชียเนี่ยจะเกิดจากการแตกสลายของเม็ดเลือดแดง
ค่ะ
นะฮะซึ่งพันธุ์ของเม็ดเลือดแดงเรากับพันธุ์ของเรากับพวกชาวผิวขาวเนี่ยก็จะต่างกันนะฮะของเรามีโอกาสตกตะกอนได้ง่ายกว่า เมื่อไหร่เกิดนิ่ว ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าขีดความสามารถของผนังของถุงน้ำดีเนี่ย มันไม่สามารถจะสร้างสมดุล กันไม่ให้เกิดตะกอนได้แล้ว เพราะว่าน้ำดีที่อยู่ในนั้นจะเป็นน้ำดีเข้มข้น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เกิดนิ่วขึ้นมาตัวที่เสียคือผนังนิ่วเป็นผลไม่ใช่เหตุ
กลุ่มเสี่ยงที่จะมีโอกาสเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีมีกลุ่มไหนบ้างคะ
กลุ่มที่ร่างกายมียีนของธาลัสซีเมียอยู่ ประชากรไทยเราเนี่ยมียีนอันนี้อยู่ในประชากรเนี่ยเยอะมากครับบางพื้นที่บางจังหวัดเนี่ยสูงถึง 80% อย่างในกรุงเทพมหานครก็ไม่ต่ำกว่า 40% นะครับที่ถือยีนตัวนี้อยู่อายุของเม็ดเลือดแดงปกติ 120 วัน แต่คนที่เป็นพาหะของยีนธาลัสซีเมียเนี่ยอายุของเม็ดเลือดแดงก็ไม่ถึง 120 วัน เพราะฉะนั้นพอมันหมุนเร็วมันก็มีโอกาสตกตะกอน นะเม็ดเลือดแดงที่แตกสลายออกไปเนี่ย1คือไปเป็นน้ำดี 2 คือดึงกลับไปใช้ใหม่ น้ำดีเรานี่ก็คือกระบวนการอยู่ในสายพานของการผลิตเม็ดเลือดแดงนะเพราะฉะนั้นมันก็จะหมุนกันไปหมุน พอเม็ดเลือดแดงอายุสั้นการหมุนมันก็เร็วขึ้นเพื่อให้ทันการใช้งานเพราะโอกาสตกตะกอนมันก็จะสูงขึ้น
ถ้าเราตรวจพบว่าเราเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีมีความจำเป็นต้องผ่าตัดหรือเปล่าคะ
1 ใน 3 ของนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยจะไม่มีอาการใดๆเลยตลอดชีวิต ซึ่งในกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด แล้ว2 ใน 3เนี่ยที่จะมีอาการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการนำมาก่อนนั่นก็คือท้องอืด แล้วก็อาจจะมีปวดท้องบ้างนะครับเพราะอาการที่หนักขึ้นมาก็ได้แก่อาการที่จุกหน้าอกร้าวทะลุหลังจนกระทั่งถึงอาการของถุงน้ำดีอักเสบแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลันของคนนิ่ว100 รายเนี่ยโอกาสเกิดถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลันมีแค่10 รายเมื่อไหร่เป็นนิ่วที่มีอาการแล้วเมื่อนั้นควรจะผ่าตัดนะฮะและการผ่าตัดคือการตัดถุงน้ำดีไม่ได้ตัดนิ่วไม่ได้เอาเฉพาะนิ่วออกนะครับ
เมื่อร่างกายของเราไม่มีถุงน้ำดีแล้วมีผลกระทบอะไรบ้างคะ
ผลกระทบไม่มากครับแล้วจะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆเราตัดถุงน้ำดีออกไปน้ำดีเราไม่ได้หายไปไหนนะฮะน้ำดีเราสร้างจากตับถุงน้ำดีเป็นแค่ตัวกักตุนเพราะฉะนั้นพอไม่มีถุงน้ำดีปั๊บร่างกายก็จะเปลี่ยนตัวกักตุน
ค่ะ
ใหม่ กลายเป็นตัวตับผลิตตามเวลารับประทานอาหาร กับตัวท่อน้ำดีที่ขยายใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นตัวรองรับช่วยกักตุนอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะคุณหมอคะสำหรับการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีค่ะมีทั้งการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องกับผ่าตัดแบบส่องกล้องมันมีความแตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างกันเยอะมากเลยครับ คือณปัจจุบันมาตรฐานของการผ่าตัดถุงน้ำดีคือการส่องกล้อง การผ่าตัดแบบเปิดจะสงวนไว้ในกรณีที่การผ่าตัดส่องกล้องไม่สำเร็จหรือมีข้อห้ามเท่านั้น นะไม่ว่าจะเป็นกรณีที่กำลังอักเสบหรือกรณีที่ถุงน้ำดียังไม่อักเสบก็ตามนะครับเราจะเริ่มต้นวิธีเจาะก่อนเสมอ วิธีเจาะเนี่ยเจ็บตัวน้อยกว่ากันมากๆ การฟื้นตัวเร็วกว่าเยอะนอนโรงพยาบาลสั้น ทั่วโลกพิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าในแง่ของเศรษฐศาสตร์ การเจาะให้ความคุ้มค่ามากกว่าการผ่าเปิดเยอะ ค่าใช้จ่ายถูกกว่าครับ
ถ้าเกิดเรามีการผ่าตัดถุงน้ำดีออกไปแล้วเนี่ยสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันมีผลกระทบยังไงบ้างคะ
ผลกระทบตามหลังการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีก็อาจจะมีท้องอืดในระยะแรกเนื่องจากว่าร่างกายยังไม่สามารถปรับน้ำดีตามอาหารได้นะครับ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ร่างกายก็จะชดเชยได้ สมบูรณ์ภายใน 3 เดือน ช่วงแรกอาจจะต้องรับประทานยาช่วยย่อยบ้าง อีกอันหนึ่งก็คือ มันมีรายงานว่าระบบเชื้อในระบบทางเดินอาหารเรามีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเนื่องจากขาดน้ำดีเข้มข้นไปบางส่วนนะฮะก็อันนี้บางคนอาจจะมีการปวดท้องท้องเสียเรื้อรังนะแต่เจอได้น้อยมากครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดในกรณีที่เราเป็นคนที่เลือกรับประทานดีดูแลสุขภาพดีออกกำลังกายเป็นประจำเรามีโอกาสที่จะเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีได้หรือเปล่าคะ
เหมือนกันเลยครับ มีเหมือนกันหมดก็คือไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวเลย ปัจจัยเสี่ยงสำหรับในคนเอเชียเนี่ย ก็คือคนที่มียีนของโรคธาลัสซีเมีย อยู่กับตัวคือเป็นพาหะหรือว่าเป็นโรคธาลัสซีเมียเอง ซึ่งในบ้านเราเนี่ย โรคธาลัสซีเมียเนี่ยค่อนข้างเยอะ และคนที่เป็นพาหะบางพื้นที่ถึง 70-80% ของจังหวัด เพราะฉะนั้น กลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ง่าย เพราะว่าอายุของเม็ดเลือดแดงสั้นกว่าปกติ
คุณหมอคะสำหรับคนที่มีความกังวลใจค่ะว่าตัวเองอาจจะสุ่มเสี่ยงเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
อันแรกเลยนะครับ ถ้าอายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยโปรแกรมการ check up เนี่ยควรจะรวมที่มีอัลตราซาวด์ช่องท้องเข้าไปด้วย
ค่ะ
ตัวที่บอกได้ดีที่สุดว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีหรือไม่เนี่ยคือตัวอัลตราซาวด์ช่องท้อง ตัวนี้จะชัดที่สุดแล้วชัดกว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ส่วนถ้าเจอแล้วจะต้องกลัวอะไรไหมพบศัลยแพทย์ครับ ดูว่ามีอาการหรือยัง
สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอช่วยฝากนิดนึงค่ะสำหรับหลายๆคนค่ะที่อยากจะสังเกตอาการเบื้องต้นถ้าเกิดพบว่าเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีจะมีอาการอะไรบ้างคะ
โดยทั่วไปจำง่ายๆว่าอาการจะมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งคือจากท้องไม่เคยอืดมาท้องอืดง่ายขึ้น อันนี้พึงระวังไว้ว่าอาจจะมีนิ่วในถุงน้ำดี อาการอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาการเหมือนโรคกระเพาะ ถุงน้ำดีอักเสบกับโรคกระเพาะเนี่ยอาการเริ่มต้นเนี่ยแยกจากโรคกระเพาะไม่ได้เลย ต้องมาตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจพิเศษเพิ่มโดยการทำอัลตราซาวด์ถ้าเห็นนิ่วในถุงน้ำดี ก็ตอบได้ว่าอาการนี้มาจากถุงน้ำดี ถ้าไม่เห็นนิ่วในถุงน้ำดี ก็จำเป็นจะต้องส่องกล้องดูกระเพาะอาหารว่ามีแผลหรือไม่
สำหรับใครนะคะที่มีความกังวลในเรื่องของการเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ อย่างที่คุณหมอบอกนะคะ ก็สามารถเข้ามาตรวจอัลตราซาวด์ได้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะพลโทนายแพทย์สุทธจิตลีนานนท์หัวหน้าศูนย์ศัลยกรรมผ่าตัดแผลเล็กผ่านกล้องชั้นสูง โรงพยาบาลพญาไท 2 ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ